ผักลวกนะผักต้มนะมีสตอมีมะเขือ แล้วก็ ยอดมะกรูดอ่อนนะแล้วก็ ยอดม่วงเน็ดลอนะมะเขือเปลือกส้มนะกระเทียม อันนี้ ข้าวนะผัดเผ็ด ไก่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ เอ่อมากินข้าวกัน วันนี้นะครับนี่ น้ำพริกกะปินะครับ แล้วก็ มีผักผักต้มนะ มียอดมะกรูดอ่อนยอดมันนะยอดมันแล้วก็ นี่มีสตอนะครับ สตอต้มสตอสดนะฮะ แล้วก็ มะเขือนะครับ ผักสดก็มีนะผักสดก็มีมะเขือ นี่กระเทียมนะเปลือกเปลือกส้มจีนนะครับแล้วก็ยอด มะม่วงหิมพานต์นะยอดม่วงเด็ดล้อครับ มาครับกินข้าวด้วยกัน เมื่อวานเมื่อวานไปกินข้าวที่ นอกบ้านนะไปงานแต่งมา เอ่อ ที่โชคดีเคนะ อาหารอร่อยมากนะ แต่เขาจัดงานดีมากสไตล์สไตล์จัดสไตล์ญี่ปุ่นนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ชอบญี่ปุ่น นะ นี่นะ ใบมะกรูดอ่อนนะ ต้มจิ้มน้ำพริก อืม อืม อร่อยครับอร่อยอร่อยอืม เปลือกส้มจี๊ดนะครับอันนี้จะช่วย ระบบทางเดินหายใจด้วยนะนี่ อืม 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 กระเทียม คือที่เห็นผมทิ้งเนี่ยผมมีถังขยะอยู่นะ <laughs> ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ คือ อ่าขอบคุณนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ ทักทายคอมเมนต์พูดคุยกดไลค์กดแชร์กดใจให้กัน เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันเสมอมานะครับ อืม คือตอนนี้ ผมยังไม่สามารถที่จะตอบต่อคอมเมนต์ใครได้นะครับ นี่สตอต้มนะผมจะเป็นคนที่กินสตอเนี่ยผมจะกินทั้งเปลือกแบบนี้นะ บางคนจะกินแต่เม็ด นะแต่ผมจะกินแบบนี้เลยกินทั้งเปลือกแบบนี้เลย อืม กระเทียมเนี่ย <coughs> ช่วยในระบบเลือดลมนะสลายไขมันในเลือดสลายไขมัน แล้วก็ยังช่วยสร้างภูมิต้านทานได้อีกด้วยนะ กระเทียมนะมีสารถึงเจ็ดสิบสองชนิด ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ คือ ผมอยากจะบอกทุกคนว่ามะเขือต้ม อืม อยากจะบอกทุกคนว่า ตอนนี้นะครับก็ ที่เห็นผมไม่ตอบคอมเมนต์หรือว่าไม่กด ไลค์กดใจให้เนี่ย หรือว่าไม่เข้าไปคอมเมนต์เนี่ย ก็คือ อย่าเพิ่งห่างหายกันไปนะครับเพราะว่าเนื่องจากที่ผมโดนแฮ็กมาแล้วก็ เข้าไปแก้ไขไปทำอะไรในระบบแล้วตอนนี้ก็คือ ระบบเนี่ยเขาป้องกันบัญชีของเรา ก็คือ เรา คือจำกัด คอมเมนต์การกดไลค์กดใจอะไรพวกนี้นะครับก็คือมีกดกดได้บ้างนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะโต้ตอบกลับ คอมเมนต์ทุกคนได้ นะครับก็ อย่าเพิ่ง หนีกันไปไหนนะครับก็คือยังรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวพอระบบกลับมาใช้งานได้จะรีบเข้าไป ตอบนะครับแล้วก็จะไปเยี่ยมไปให้กำลังใจทุกคน นะครับ ก็ มาบอกกันนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ รักทุกคนนะอย่าเพิ่งหมดรักกัน <laughs> อืม ไม่ได้หายไปไหนแน่นอนนะครับอืม อืม ยอดมันครับหลายๆคนไม่เคยกินนะไม่บางคนก็ไม่รู้ว่ากินได้นะ ยอดมัน มันนุ่นนะครับหรือว่ามัน ไร่หรือว่าเป็น <coughs> หรือว่ามันสำปะหลังนี่แหละนะครับนี่เอามาต้ม แล้วจิ้มน้ำพริก อร่อยมาก อืม คิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงทุกคน <laughs> แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วิธีลดน้ำหนัก ลดไขมันนะ <laughs> มีอยู่สามวิธี <laughs> หนึ่งก็อดอดอาหาร คือทรมานตัวเอง นะครับแล้วก็สองคือ อกหัก อกหักให้หนักๆกินอะไรไม่ได้ <laughs> แล้วก็สามมาเข้าโปรแกรมกับเรานะครับ ไม่โทรม นะครับไม่ ไม่โทรมแล้วก็จะได้ ร่างกายที่ แข็งแรงสมบูรณ์ แต่ไม่มีโรคไม่มีไขมันนะครับนี่ มาครับทานข้าวด้วยกัน ก็มาเข้าโปรแกรมรีบอร์นกับเรานะวิธีที่สาม ง่ายมากนะแต่ต้องใช้เงินซื้อ อืม อืม ต่อต้มกับต่อต้ม อืม กินทั้งเปลือกแบบนี้นะ อืม ร้อยครับมากินข้าวด้วยกัน
ชงละลายง่าย ไม่มีไขมันทรานส์ น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีคอลลาเจน ส้มแขกช่วยระบบขับถ่าย